สวัสดีตอนเช้าครับเช้าวันที่ยี่สิบสามแล้วเด้อพี่น้องครับน้องหมูหันครับพี่น้องครับ น้องหมูหันยังรอเจ้าของอยู่เด้อครับ ลูกแจ็คพอตร้อยล้านครับ โครงสร้างใหญ่แห้งครับแข้งขาใหญ่ครับเนื่องจากแม่เพิ่นเป็นชะโลเล่ครับ สมกับพอแจ็คพอตร้อยล้านครับลูกเพศเมียเด้อครับเด้อนี่ครับ หน้าตาหึกๆเลยครับหน้าเหียนๆครับหน้าผากเปิดกว้างครับ น้องหมูหันครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับพี่น้องครับส่งฟรีสองร้อยโลสนใจโทรมาเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เบิ่งแข้งขาครับ พ่วงหางสีดำครับแข้งขาใหญ่แห้งครับว่าเป็นงัวผู้พุ่นครับแข้งขาครับ ขาหน้าขาหลังใหญ่ครับโกกหางใหญ่ โพนดีขนาดเลย นี่ครับ สนใจโทรมาครับนาเลี้ยงสุดๆน้องหมูหันครับ นิสัยเชื่องนะครับเด้อนิสัยเชื่องดีครับ เชื่องดีให้รูปให้เกาเฮ็ดเขานี่คือสีงามครับเอาไปเฮ็ดเขาเอาเนี่ยพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเป็นแต่เอาไปเก็บไว้เป็นแม่บอกอยู่เด้ครับนี่ครับพันธุกรรมดีครับ สายเลือดดีครับ นี่ครับน้องหมูหันครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับส่งฟรีสองร้อยโลครับ ราคานี่คือขายเลยครับพี่น้องครับ ต่างข้อย่านย่านน้ำหนักเป็นกิโลฮะต่างข้อครับ มักให้รูปให้เก่าครับ พี่ครับ โอ้ยสุดยอด เอาไผซื้อมือนี่ครับบ่าวตึงสีแถมครับฉีดยาให้น้ำครับ ขาพยาธิบำรุงให้น้ำเด้อไผซื้อน้ำบ่าวตึงมือนี่ครับโปรโมชั่นดีๆครับ สนใจโทรมาเลยครับเป็นตะเลี่ยงแน่นอนบ่ผิดหวังเด้อครับตัวนี้ครับ อ้วนดีหนาดีฮึกดีครับ แม่เพิ่นโตใหญ่เด้อครับเด้อแม่ท้องใหญ่แล้ว นี่ ขาพยาธิบำรุงเข้าไปนี่โอ้ยขนเหียนขนเรียบเลยแล้วนี่ครับ หนาเป็นหนาครับนั่งหนาแห้ง ดูกใหญ่แข้งขาใหญ่ เบิ่งหน้าตาครับหนาฮึกๆครับ หน้าเหียนๆสั้นๆสายเลือดสูงครับตัวนี้ครับ นี่ ไปหางวน้อยไปบองไว้ครับเอาไปทิ้มไว้ก็มูครับราคานี่บ่ผิดหวังครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาอาจสิบ่ได้เด้อครับราคานี้ครับ นี่แม่นเอาไปขายต่อเลี้ยงไว้ก็มีกำไรครับตัวนี้ พูดนะ สุดยอดสุดยอด ตอนนี้น้องบ่ทันได้ฉีดยาครับบ่ทันได้ฉีดยา ขาหมูเห็บขาพยาธิบำรุงบ่ทันได้ฉีดครับ พี่น้องซื้อน้ำบ่าวตึ๋งมือนี้ครับแถมให้เลยครับ ขาพยาธิบำรุงไปครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับสนใจโทรด่วนครับเห็นคลิปนี้ฝ่าวโทรเด้อ มือนี้เตรียมจัดส่งแน่นอนครับพร้อมแล้วครับมือนี้ครับสนใจโทรมาเลย ขอพิกัดไกลๆเด้อครับเด้อ ระยะสองร้อยโลบ่เกินนี้เอาไปเลยครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ นาเลี้ยงครับนาเลี้ยงน้องหมูหันครับนี่ครับ รูปได้ครับกินห้ามเป็นกินหมดละเครื่องหนึ่งพุ่นนะ ยังอีกเครื่องหนึ่ง เจ้าเมื่อยก่อนจังสิกินอีกน้องหมูหันว่า พุ่นนะโอ้ยรูป เขาออกพอตุปุ ไว้ก็สิเจ็ดแปดเดือนนะครับงัว พุ่นนะ นาเลี้ยงครับนาเลี้ยง ไผมักเล่นน้ำงัวลูบน้ำงัวเสาเลี้ยงแนะนำเลยครับน้องหมูหันครับ สามารถไปเป็นหมูได้ครับ เอาไปเล่นแก้เหงาก็ได้ครับตัวนี้ครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยสิบห้าเส้นแล้วครับร้อยสิบห้าเส้นครับ พิกัดบ้านนาหวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับของงัวบ่าวตึ๋งครับพี่น้องครับ งัวหูดีเชื่องดีครับ อ่าสนใจโทรมาครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสู่หูสู่คนเด้อ สวัสดีครับผม